สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเหล็กนะครับ เป็นงานของอ่า KiNSMART นะครับอ่าก็เป็นเจ้าเบนซ์นะครับ วันนี้มาคู่เลยนะ ก็ถือว่าเป็นตำนานสุดยอดของเบนซ์อีกสองคันนะครับ คู่นี้อ่ะมาดูคันแรกกันก่อนเลย คันแรกก็คือเจ้าเบนซ์นะครับอ่า Mercedes Benz นะครับ สามร้อย เอส แอล นะครับ ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เลยนะคันนี้ นี่ครับ โอ้โห ดูจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ รายละเอียดสวยงามนะครับ ไฟหน้าดวงกลมๆนะครับ เป็นพลาสติกใส กระจังหน้าโครเมียม มีตาสัญลักษณ์เบนซ์นะครับ ป้ายทะเบียนนี่ครับ บอกปีพศรถเนาะ กันชนหน้าก็เป็นสีโครเมียมนะครับ แต่ว่าเป็นตัวพลาสติกนะอาอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราไม่ได้เอามาเข็นเล่นอยู่แล้วนะครับ เน้นตั้งโชว์ ฝากระโปรงนะครับ ก็ทำสันทำลอนนะครับ มาได้สวยงามเลยเห็นไหมนะครับ มีโลโก้ตรงนี้นี่ครับอืมรายละเอียด detail แจมนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ช่องคีบทั้งหลายนะครับนี่ให้มาสวยงามนะครับ ขอบประตูตัดสีบอลมาก็นี่ครับเห็นไหมการปัดน้ำฝนนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ขึ้นมาจากตัวคอนโซลนะ ก็ทำรายละเอียดมาได้สวยงามนะครับ สมจริง ไม่ว่าจะเป็นพวกซุ้มล้อนะครับ คีบต่างๆนะ ให้รายละเอียด detail ดีนะครับนี่ เห็นไหมครับ ล้อนะครับก็เป็นกระทะสีโครเมียมนะครับ มีโลโก้เบนซ์นะครับ อยู่ตรงกลาง ตัวนี้เป็นยางจริงนะครับอืมด้านท้ายนะครับนี่เห็นไหมสัญลักษณ์เบนซ์ชัดเจนนะครับ สามร้อย เอส แอล นะครับ สวยงามกันชนท้าย ปลายท่อไอเสียนะครับ ไฟธงไฟท้ายนะครับทำสีมาให้สวยงามดีทีเดียวนะ คันนี้นะครับเปิดประตูนี่แบบปีกนกนะครับคันนี้อ่าแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นสีครีมนะ มีแค่คันเกียร์กับชุดคอนโซลนะครับที่เป็นสีดำนะ นอกนั้นออกจะเป็นสีครีมครีมนะครับ สวยงาม นี่เปิดประตูได้แบบนี้ เท่จัดนะครับ คันที่สองนะครับก็จะเป็นเจ้านี่ครับผม เอส แอล เอส นะครับ เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้อืมนี่ครับอ่านี่ด้านหน้านะครับเห็นไหมนะครับ เอกลักษณ์ทรงของเขานะครับ ก็ยังจะแบบมีโลโก้ตาสัญลักษณ์นะครับ ลายกระจังหน้าก็ยังแบบสไตล์คล้ายๆกันนะครับ สืบทอดกันออกมาเลยนะครับ ไฟหน้านะครับให้มาเป็นพลาสติกใสนะครับ สวยงามด้านหน้าคันนี้จะยาวมากนะครับอื ด้านฝากระโปรงนะครับก็มีช่องระบายลมนะครับสองฝั่งเนาะช่องไม่ใหญ่มากนะครับมีก้านปัดน้ำฝนแต่คันนี้เป็นสีดำนะออกสไตล์สปอร์ตดุๆนะครับก้านปัดน้ำฝนก็จะดุๆหน่อยเนาะเพราะตัวรถจะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับมีกระจกมองข้างด้วยเห็นไหมแต่อันเนี้ย ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับไปโยกอาจจะหักได้เนาะ ครับตัวล้อนะครับที่ให้มานะครับก็จะเป็นแม็กนะครับสีบรอนซ์นะครับห้าก้านคู่นะครับมีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลางแม็กนะครับตัวยางเป็นยางจริงด้านในนะครับทำเหมือนมีดิสเบรกด้วยเห็นไหม อืมนี่ครับลายคีบลายด้านข้างรถนะครับให้รายละเอียดมาดีทีเดียวนะครับมีมีตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นรหัส ซี ซี ของเครื่องเนาะ สวยถูกใจเลยนะครับด้านท้ายนะครับโอ้โหไฟท้ายนะครับก็ให้มาเป็นพลาสติกใสนะครับสวยงามนะครับ ทำสีแดงไว้ด้านในนะครับตรงฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะมีคำว่า เอส แอล เอส นะ นี่ครับโลโก้เบนซ์ชัดเจน เอ เอ็ม จี ปลายท่อคันนี้ออกแบบสองฝั่งนะครับปลายทะเบียนก็เขียนรุ่นรหัสเอาไว้เนาะสวยงามอ่าที่ผมบอกว่ามันสืบทอดพันธุกรรมมาก็คือนี่ครับ เจ้าประตูเปิดแบบปีกนกเห็นไหม นะครับก็ยังคงมาใช้อยู่ในรุ่นนี้นะครับภายในคันนี้นะครับชุดเบาะนะครับชุดคอนโซลนะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับกับเบนซ์ปีกนกนะครับอ่าคู่ต้องเรียกอะไรนะปู่กับหลานเลยมั้งนะครับเพราะว่าข้ามกันมาหลายทศวรรษมากนะครับ อ่า ก็เป็นงาน KiNSMART นะครับงานจีนราคาไม่แพงนะครับเมื่อก่อนซื้อคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมั้งแต่ตอนนี้น่าจะขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อในกลุ่มพ่อค้านะครับน่าจะมีขายหรือว่าตามตลาดนัดนะครับเยอะอยู่เนาะ คลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ